แล้วปิดท้ายกันเทการกิจกรรมเพิ่มเติมความรู้เคล็ดลับวิธีคิดเทคนิคการทำข้อสอบ ONET ของน้องๆกันนะคะ ซึ่งโรงเรียนบ้านคลองห้อยโค้งค่ะ เข้ารวมกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ จัดโครงการเติมเต็มความรู้สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมเคล็ดลับวิธีคิดเทคนิคการทำข้อสอบ ONET ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา songkhla เขตสองโรงเรียนบ้านคลองห้อยโค้งรวมกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือว่าพวได้ดำเนินการโครงการเติมเต็มความรู้สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดกิจกรรมเคล็ดลับวิธีคิดเทคนิคการทำข้อสอบ ONET ของชั้นประถมศึกษาปีที่หกจัดขึ้นที่หอประชุมพลังงานศูนย์บริการวิชาการเทสิบจังหวัด songkhla มีนายสุทธิรักษ์โรจนะหัดดินรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเป็นประธานในพิธี โดยมีโรงเรียนตัวแทนสถานศึกษาในสังกัดจำนวน สิบห้า แห่ง แล้วก็มีนักเรียนรวมจำนวน สองร้อยสี่สิบเอ็ด คนเข้าร่วมค่ะ
กิจกรรมนี้ก็เป็นการต่อยอดการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับเครือข่ายสถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตสองวัตถุประสงค์หลักๆก็เพื่อจะต่อยอดการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับเครือข่ายสถานศึกษาที่ได้รับการจัดที่ได้จัดกิจกรรมไปแล้วของแต่ละเครือข่ายรวมทั้งช่วยเติมเต็มเคล็ดลับวิธีคิดเทคนิคการทำข้อสอบ ONET ของเด็กป หก เพื่อจะนำไปสู่ประยุกต์ใช้ในชั้นเรียนแล้วก็เพื่อให้นักเรียนแนะนำความรู้เนี่ยไปต่อยอดยกระดับผลสำเร็จทางการเรียนให้สูงขึ้นต่อไปด้วยค่ะ